อันนี้เป็นไอเดียหนึ่งสำหรับคนที่ใช้ Yashica Electro 35 เรื่อง battery ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากมาก ไม่ต้องไปหาวิธีอะไรมาก ใช้ LR44 4 ก้อนนี่แหละ ของคุณลูกค้าท่านนี้เขาก็ใช้ท่อร้อยสายไฟสำหรับรถยนต์เนี่ยนะครับขนาดเท่าไหร่เดี๋ยววัดให้ดูเลยแล้วกัน ไปซื้อมามีตามร้านสายไฟอะไรมีเยอะเลย 13 มิล ซื้อเม็ดเดียวฮะไม่กี่ตังค์ใน Shopee ก็มี ประมาณ 13 มิลถือมาเขาวัดข้างในกันหรือเปล่าท่อร้อยสายไฟ 12 มิล ถ้าวัดข้างในแล้ว 12 มิล ก็ใช้ได้ครับ เอา LR44 ใส่อย่างเงี้ย เอาขั้วหันไปทางเดียวกันให้หมดนะฮะ จะพอดีเลย เอาขั้วบวกขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ เหมือนกันหมด 4 ก้อนแล้วก็ตัดให้พอดีแบบนี้ เสมอ เสมอแบบนี้นะ ขั้วลบ อันนี้คือขั้วลบ ด้านที่มีโลโก้ฐานนี่คือขั้วบวก แล้วก็เอาด้านขั้วลบเนี่ย เอาด้านขั้วลบเนี่ยนะครับ คว่ำลง แล้วก็ขยำอลูมิเนียมฟอยล์ ฟอยล์อย่างที่เขาใช้ห่อปลาเผานะฮะ ไม่ใช่เป็นฟอยล์พลาสติกถุงขนม ใส่เข้าไปให้มันลอยอยู่ประมาณนี้ ครับ เอาก้อนประมาณนี้นะ อย่าให้เล็กกว่านี้ อย่าให้ใหญ่กว่านี้ เสร็จแล้วก็เอาฝา battery ฝาถ่านครอบเข้าไป ขั้วบวกมันก็จะลงกราวกับตัวถังได้พอดี ใส่เข้าไปให้แน่น จบแล้วแค่นี้เอง กดเช็ค battery ขึ้น กดทำงานดูนะครับแสงน้อย แสงน้อยก็ไฟ slow ติดแบบนี้ ถ้าแสงมาก แสงมากไฟ over ไฟแดงก็จะติด เห็นแล้วนะครับ ติดครบทุกอย่าง ใช้ได้ครับ speed B อะไรก็ทำงานครบ ไม่ต้องไปพิสดารเอาลิเธียมมาใส่ผสมกับอัลคาไลน์อะไรพวกนี้นะครับ อันตรายครับ เอาแบบนี้ง่ายสุดสะดวกสุดและถูกสุดทำตุนไว้ 3-4 ชุดได้สบายๆครับ